Slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh-
ครับผมพี่นัทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเจอตัวนี้นี่ Ultimate Rally นะครับรถดีที่ถูกลืมจากค่าย Kasemoto นะครับสเกลของเขานะครับจะอยู่ที่หนึ่งต่อสิบแปดเป็นรถสายพานนะครับ ผมบอกเลยนานๆนานๆจะเห็นรถไซส์นี้ที่ทำสายพานออกมาส่วนใหญ่จะเป็นระบบเพลานะครับจะเป็นรุ่นนี้ Ultimate รุ่นเดียวที่ทำเป็นสายพานออกมาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรีโมทมาก็จะเป็น สองจุดสี่ Speed Control Servo นะครับ servo รุ่นนี้เป็น servo สามสายนะครับ speed ตัวนี้มันสามารถรองรับแบต LiPo ได้ สอง เอส นะครับ สาม เอส ผมลองแล้วไม่นะครับต้องใช้แค่ สอง เอส เท่านั้นหรือแบตลิเธียมไอออนอย่างสเปคเดิมที่เขาให้มา พันสองร้อย ผมอัพแบตเป็นไอออน พันห้าร้อย นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเดี๋ยวเราไปทดสอบเล่นกันโอเคเดี๋ยวเราทดสอบวิ่งนะครับอ่าเป็นพื้นพื้นทรายเปียกๆนะครับตัวนี้แจ้งก่อนไม่ใช่ระบบกันน้ำนะครับมันเป็นรถทรง short course เนี่ยโอเคนะฝุ่นฟุ้งๆนะครับอ่ากล้องใกล้นิดนึงไปดูกัน
Slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh-
เห็นไหมนะรถ
I got no love for the fakeness.
เป็นระบบสายพาน
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ปิดเงียบนิดนึง
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
อันนี้ผมไปลุยมาแล้วนะครับนี่นี่นี่ผมแกะให้ดูข้างในนะครับว่าทรายค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับอ่ะเคาะหน่อยโอเคแจ้งก่อนนะครับปกติแล้วรถที่เราไปเล่นมาอย่างเงี้ยอย่างกรณีที่เป็นรถเพลาเนี่ยจะมีเพลาอยู่ตรงกลางแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นสายพานอยู่ใต้ใต้นี้นะครับมันจะเป็นฝาครอบปิดเข้าไปข้างในเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทรายหรือฝุ่นจะเข้าไปทำลายเรื่องของระบบขับเคลื่อนเขาแทบไม่มีเลยนะครับอย่างอย่างที่ผมไปลุยมาถือว่าใช้ได้นะครับปกติใช้วิ่งได้ปกติผมแกะให้ดูนะครับทรายเข้าแบตก็ สอง เอส อย่างที่ผมบอกนะครับโอเคนะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจผมบอกเลยเป็นรถที่ถูกลืมนะครับตัวนี้ออกมาจำหน่ายอยู่ประมาณสักถ้าไม่ผิดนะผมว่า หกเจ็ด ปีแล้วนะครับปัจจุบันอาจจะหาซื้อยากนิดนึงไหมอ่าไม่น่าไม่น่าค่อยเห็นในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับแล้วราคาจำหน่ายที่ผมบอกว่าก่อนขายอยู่ประมาณสัก สองพัน ปลายๆนะครับแต่ราคาเดี๋ยวนี้ลองลองติดต่อร้านค้าที่เขาจำหน่ายดูแล้วกันนะครับอย่างอะไรเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับผมแจ้งก่อนอะไรรุ่นนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับเป็นรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่ง short course นะครับอ่าขับเคลื่อนสี่โช้คอิสระนะครับนี่สี่ล้อนะครับวิ่งนุ่มๆนะครับสำหรับคนที่ชอบความลื่นๆนุ่มๆก็ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นรถที่แนะนำอีกตัวหนึ่งน่าเล่นมากนะครับโอเคไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ